แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะโฆษกคณะกรรมาธิการนะคะงบประมาณปี 2566 แจ้งข่าวดีตอนนี้กมธ.เสียงข้างมากไฟเขียวงบประมาณโครงการลดต้นทุนการผลิต 1.5 หมื่นล้านบาทของกรมการข้าวเผยเป็นการโอนเงินจ่ายตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาเหมือนเดิมไม่ใช่การจัดสรรงบประมาณไปให้ที่ศูนย์การข้าวเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงินจากธกส.ค่ะติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะหลังจากที่นายรัชทรัพย์นิชิดาค่ะประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยนายประภัสร์โพธสุธนติดตามเงินช่วยเหลือชาวนาของกรมการข้าวนะคะว่าเป็นอย่างไรไร่ละ 1,000 บาทเดี๋ยววันนี้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางสำนักข่าวอิสราซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือและก็ให้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวและก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งวันนี้นะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะเป็นการจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีเหมือนเดิมแต่วงเงินยังไม่ชัดเจนว่าจะได้รับอย่างไรและก็ในรูปแบบไหนต้องรอติดตามการประชุมนบค.และก็รัฐบาลนำเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะขณะเดียวกันนะคะในด้านของนายประภัสร์โพธสุธนซึ่งออกมาติดตามความคืบหน้าจากงบประมาณของกรมการข้าวที่เป็นหน่วยงานที่อยู่ในการกำกับดูแลของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประภัสร์โพธสุธนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารและก็มีความคืบหน้าค่ะนายรัชทรัพย์นิชิดาประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบแล้วก็การขอรับการจัดสรรของกรมการข้าวว่าในสัปดาห์หน้าตนจะมีรายงานแล้วก็ผลตรวจสอบให้กับนายประภัสร์รับทราบอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งจากข้อมูลจากแหล่งข่าวค่ะนายรัชทรัพย์กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าที่ผมได้สอบข้อเท็จจริงไปพบว่าเอกสารค่อนข้างย้อนแย้งเพราะว่าเอกสารที่กรมการข้าวส่งให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.และสสก.ส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนลงนามในสำนักงบประมาณเพื่อนำเข้าสภานั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่พอลงไปดูกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องหนังคนละม้วนกันเลยนะคะและที่บอกว่าจะไปลดต้นทุนก็ตอบไม่ชัดเจนดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องของกระบวนการที่ซ้ำซ้อนไม่รอบคอบแล้วก็ไม่ชอบด้วยระเบียบส่วนจะเป็นการละเว้นหรือว่ายังไม่ตอบไม่ได้นะคะนายรัชทรัพย์ระบุไว้ ส่วนแนวทางในการช่วยเหลือโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิต 1.5 หมื่นล้านบาทของกรมการข้าวนั้น ตอนนี้ได้รับทราบว่ากมธ.พิจารณาร่างนะคะ งบประมาณมีมติเห็นชอบนะคะแต่ไม่ได้ให้กรมการข้าวเอางบไปจัดสรรผ่านศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อนำไปซื้อเครื่องจักร แต่ว่าเป็นการนำงบประมาณ 1.5 หมื่นล้านบาทนะคะ แจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร 4.6 ล้านครัวเรือนโดยตรงโอนตรงเข้าบัญชีธกส.เบื้องต้นทราบก่อน จะแจกไร่ละ700 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 5 ไร่ แต่เนื่องจากว่าเดิมนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับการจัดสรรอยู่แล้ว ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ดังนั้น งบประมาณในส่วนที่เหลือในการจัดสรรนี้จะดำเนินการในระยะต่อไปอย่างไรต้องรอติดตามการประชุมจากครม.หรือว่าการประชุมจากนบข.หรือว่ารัฐบาลค่ะ ทั้งนี้นะคะในทางสำนักงบประมาณได้มีการแจ้งคณะกรรมาธิการว่าในโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตไม่มีคำว่าศูนย์ข้าวชุมชนเมื่อไม่มีคำว่าศูนย์ข้าวชุมชนก็จะนำงบประมาณไปแจกจ่ายให้ศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อไปซื้อเครื่องจักรกันเองคงเป็นไปไม่ได้ซึ่งทางคณะกรรมาธิการน่ะจึงต้องนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวผ่านบัญชีธกส.โดยตรงโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวซึ่งนายรัชทรัพย์กล่าวไว้ค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมทางสำนักข่าวอิสรายังได้พยายามติดต่อไปที่ยังนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวเพื่อขอรับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยงบประมาณวงเงิน 1.5 หมื่นล้านบาทแต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้โดยทีมงานนะคะได้ให้ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์เป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ